已开机。
นักเรียนครับเนาะวันนี้ในคาบนี้เนาะเราก็จะมาเรียนกันในอีกเรื่องหนึ่งคือเป็นในเรื่องของที่เป็นในโลก ในเรื่องของที่เป็น ครั้งที่แล้วเราเรียนเป็นเรื่องของอะไรที่เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้เนาะเราเรียนเป็นในเรื่องของในบทที่2 unit ที่2ถูกไหมเป็นในเรื่องของ pastime ใน vocabulary ถูกไหมลูก vocabulary ในเรื่องของ pastime ในบทของ pastime เนี่ยจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับพวกอะไรลูกจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับพวกอาชีพถูกไหมครับเนาะครั้งที่แล้วเนี่ยครูก็ได้สอนว่าเป็นจับในเรื่องของอาชีพต่างๆนานาเป็นจ็อบเป็นอะไรแบบนี้ก็ได้สอนไปแล้วมาครั้งนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยนะเราก็ได้ทำมันนี้ไปถูกไหม หน้านี้เนาะแล้วก็ให้ได้ระบุพร้อมทั้งมีการบ้านที่อยู่ในชีต ที่อยู่ในชีตอะไรที่อยู่ในชีตหน้าที่7ที่ให้ตัดแปะลงในสมุดให้สวยงามและเขียนว่าอาชีพไหนเป็นอาชีพอะไรแล้วทำงานอะไรถูกไหมครับเนาะแล้วครูก็ได้ให้นักเรียนทำในชีตอันนี้ไป เนาะหมดแล้วในชีตที่เป็น Who am I เนาะในชีตที่เป็น Who am I match the word ที่เป็น occupation กับเป็น hint box กับ hint box เป็นกล่องที่ให้คำใบ้แล้วก็จับคู่ให้เสร็จแล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็เป็น how many occupation do you see ให้เลือกว่ามีทั้งหมดกี่คำที่มันอยู่ในนั้นที่เป็นอาชีพมันก็จะขึ้นมาเป็นทั้งหมด กี่คำขึ้นมาเป็นทั้งหมด16คำนะครับเนาะแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนในส่วนของในอีกเรื่องหนึ่งนะครับนักเรียนเนาะจะเป็นส่วนในเรื่องของที่เป็น part reading ในส่วนของ part reading the passage about the worst job in history อยู่หน้าที่เท่าไหร่ครับนักเรียนหน้าที่ เท่าไหร่ลูก หน้าที่เท่าไหร่ครับ หน้าที่19เนาะ19 Read the passage read the passage about the worst job in British history Read the passage นะลูกเนาะว่าเป็น passage อย่างไรบ้างในเรื่องนี้จะเป็นในเรื่องของ the worst job in history เดี๋ยวครูจะเปิดเสียงให้นักเรียนฟังเนาะนักเรียนก็ลองฟังอย่างน้อยประมาณ3รอบเนาะอย่างที่ครูเคยบอกนักเรียนว่ารอบอย่างที่ครูเคยบอกนักเรียนว่ารอบแรกเวลาที่ให้ฟังเป็นเสียงเป็นไฟล์เสียงนะครับว่าให้ฟังอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องทำไมโลกไม่ต้องดูเนื้อไม่ต้องอะไรเลยรอบที่2ให้ฟังพร้อมกับดูเนื้อไปด้วยจะช่วยให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นรอบที่3รอบสุดท้ายคือให้เราลองทดสอบว่า จากที่เราฟังครั้งหนึ่งครั้งสองแล้วเนี่ยมันดีขึ้นอย่างไรหรือ เป็นอย่างไรมากกว่าครั้งแรกเนาะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนฟังนะครับนะ ตั้งใจฟังแล้วนักเรียนไม่คุยแล้วนะครับนะนักเรียนที่อยู่ทางบ้านก็ตั้งใจฟังให้ดี แป๊บนึงเนาะ อะไรลูก มา ดูในนี้เลยนะครับนะ เป็นใน The Worst Job in History เนี่ยลองฟังเสียงดูนะครับนะว่าเป็นอย่างไร
Exercise 5.
The worst jobs in history. What were the worst jobs in history? In Roman Britain, it was perhaps the work of the gold miners, which was difficult, boring and dangerous, and often an unpaid punishment for criminals.
ตั้งใจฟังนะลูก
In Saxon Britain, 4th to 11th century AD, many farmers were also bricklayers and bakers, all at the same time, and there wasn't any pay for their work, which was physically hard and dirty, without machinery to help them. During the Middle Ages, working conditions were difficult for the barber surgeons, a kind of doctor and hairdresser, who were responsible for people's hair and their serious illnesses, without much equipment, information, or medicine to help them. In the 16th century, theatre jobs were only for men. Shakespeare's Juliet was a boy with heavy makeup, not a girl. It wasn't a stylish or a respectable job, as there was no pay, the makeup was poisonous, and the women's clothes were very uncomfortable. During the 17th century, the work of painters in churches and cathedrals was infinite and very dangerous. But the painters themselves weren't famous or well paid. In Georgian Britain, 18th to 19th century, the job of an artist's model was also poorly paid, tiring, boring, and physically heavy, as it was necessary to hold uncomfortable poses for a very long time.
Finally, during the 20th century, people were responsible for extremely repetitive and boring tasks as office workers. Even the writer Charles Dickens was the office boy for a lawyer when young. So, was there a worst job in history? No, there wasn't just one. There were lots of them.
เดี๋ยวคราวนี้นะครับนักเรียนก็ลองฟังเสียงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลองอ่านเนื้อเรื่องตามแล้วก็ลองดูเนื้อเรื่องตามว่ามันถึงตอนไหนเป็นอย่างไรนะครับเนาะเดี๋ยวลองฟังลองดูในรอบที่สองนะลูกนะ
Exercise 5.
The worst jobs in history. What were the worst jobs in history? In Roman Britain, it was perhaps the work of the gold miners, which was difficult, boring and dangerous, and often an unpaid punishment for criminals. In Saxon Britain, 4th to 11th century AD, many farmers were also bricklayers and bakers, all at the same time, and there wasn't any pay for their work, which was physically hard and dirty, without machinery to help them. During the Middle Ages, working conditions were difficult for the barber surgeons, a kind of doctor and hairdresser, who were responsible for people's hair and their serious illnesses, without much equipment, information, or medicine to help them. In the 16th century, theatre jobs were only for men. Shakespeare's Juliet was a boy with heavy makeup, not a girl. It wasn't a stylish or a respectable job, as there was no pay, the makeup was poisonous, and the women's clothes were very uncomfortable. During the 17th century, the work of painters in churches and cathedrals was infinite and very dangerous. But the painters themselves weren't famous or well paid. In Georgian Britain, 18th to 19th century, the job of an artist's model was also poorly paid, tiring, boring, and physically heavy, as it was necessary to hold uncomfortable poses for a very long time.
Finally, during the 20th century, people were responsible for extremely repetitive and boring tasks as office workers. Even the writer Charles Dickens was the office boy for a lawyer when young. So, was there a worst job in history? No, there wasn't just one. There were lots of them.
โอเคแล้วลูกเนาะเดี๋ยวสักสองรอบสองรอบสามรอบมันก็จะยาวไปเพราะว่าเนื้อเรื่องอันเนี้ย ยาวเนาะความยาวครั้งละ2 นาทีครึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวมันจะดูยาวไปแล้วมันก็จะน่าเบื่อเนาะทีนี้เนี่ยมันเป็นในเรื่องราวของอะไร ทีนี้หลังจากที่นักเรียนทุกคนนะครับ ฟังมาแล้วสองรอบเนี่ย เราฟังแล้วเรารู้เรื่องแล้วเราจับใจความได้ว่า the worst job in history เนี่ย มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างนะ เดี๋ยวอันนี้ครูจะไม่ได้ลงในรายละเอียดที่มันทำไมลูก จะไม่ได้ลงรายละเอียดที่ลึกหรือว่าจะอ่านแล้วก็แปลให้ฟังให้ดูทุกบรรทัดเนาะครูจะพยายามไปอย่างให้มันเร็วๆ แล้วก็จับใจความรวดเร็วไปเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไป นักเรียนที่อยู่ทางบ้านก็สามารถกลับไปอ่านดูในเนื้อหาในหนังสือได้นะครับ นักเรียนเนาะอ่ะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะอ่ะทีนี้เนี่ย ก็สามารถหยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้นะครับสำหรับนักเรียนเลขที่คู่หรือเลขที่คี่อ๋อตอนนี้เป็นนักเรียนเลขที่คี่เนาะใช่ไหมลูกเออเธอก็เป็นนักเรียนเลขที่คู่ก็สามารถหยุดดูได้ อันนี้ที่ครูขีดไปก็ขีดให้ดูตามว่ามันเป็นอย่างไร เดี๋ยวครูจะลบขีดสีแดงๆเนี่ย ออกให้หมดก่อนเนาะสักครู่ อ่ะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ the worst job in history คำว่าคำนี้เนี่ยเราไม่ได้อ่านว่า history ให้เราอ่านว่า history ถูกต้อง very good excellent history the worst job in history history ตัวนี้แปลว่าประวัติ ประวัติศาสตร์ถูกไหมครับเนาะแสดงว่า the worst job คืออะไรลูก the worst job job แปลว่าอาชีพถูกไหม job แปลว่าอาชีพ อาชีพที่ worst the worst the worst แปลว่า the worst แปลว่า very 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 bad ก็คือแปลว่าแย่ที่สุด อาชีพที่แย่ทำไมลูก แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์เนาะจากที่นักเรียนได้ฟังดู แล้วได้อ่านเมื่อกี้แล้วเนี่ย เขาพูดถึงอาชีพที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะ เขาบอกว่าทำไม the worst job ในอาชีพที่แย่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ยใน Roman Britain มันเกิดขึ้นในโลกเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าทำไม ในเรื่องของ gold miner gold miner คือเป็น miner คือเป็น เหมืองถูกไหม เป็นเหมืองเป็นคนขุดเหมืองอะไรลูก gold miner คือเป็นคนขุดเหมืองขุดถ้ำทองถูกไหมเป็นคนขุดเหมืองทอง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่มัน difficult แปลว่าอะไรลูก difficult difficult แปลว่ายากแล้วก็ boring boring แปลว่าอะไรครับ boring boring แปลว่าน่าเบื่อ and dangerous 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 ในสมัยก่อนเนี่ยนะการขุดทองขุดเหมืองเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันยากถูกไหมการขุดเข้าไปในถ้ำเนี่ยเป็นอะไรที่มันยากแล้วก็เป็นอะไรที่มันน่าเบื่อเพราะว่าเข้าไปเนี่ยนะไม่มีอะไรเลยนอกจากการขุดอย่างเดียวเนาะแล้วก็อันตรายอีกด้วยเนาะแล้วก็เป็นอาชีพที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำแล้วก็ได้แบบว่ามันจะไม่ได้แบบไม่ค่อยได้แบบว่า ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เวลาแบบมัน punishment เวลาถูกลงโทษ ก็จะไม่ได้รับแบบว่าจ่ายค่าจ้างอะไรแบบเนี้ยเนาะแล้วก็ในต่อมา in Saxon Britain เนาะ in Saxon Britain ก็อยู่ในช่วงประวัติศาสตร์ในช่วงศตวรรษ century ที่ 4 ถึง 11 ในช่วงยุค Anglo-Saxon เนี่ยเขาบอกว่าทำไม many farmer คือชาวนาทำไมลูก ชาวนาชาวไร่ต่างๆ ก็ทำไมครับ เหมือนว่าชอบที่จะทำเปลี่ยนมาแบบว่าชอบที่จะทำทำไมลูก อาชีพเป็น bricklayer กับเป็น baker คือทำไมลูก ว่าคนทำขนมเนาะ ต่างๆนานาแบบนี้ แล้วเขาก็เลยบอกว่าต่อไปเนี่ยใน during ในระหว่างในช่วง the Middle Age แปลว่าอะไรลูก the Middle Ages แปลว่า ในระหว่างช่วงยุคกลางเมื่อกี้เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงยุคโรมันบริเตนแล้วมันก็จะข้ามมาอยู่ในช่วงแองโกลแซกซอนถูกไหมต่อมาจะข้ามมาในอยู่ยุคกลางนะลูกเนาะการทำงานเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าทำไมมีเงื่อนไขที่มันยากสำหรับอาชีพอะไร barber ถูกไหมลูก barber surgeons คือทำไมลูก Barber ก็คือเป็น อาชีพอะไรลูกอาชีพ อะไรลูก barber ก็คือเป็นอาชีพที่เป็น คนตัดผมถูกไหมเป็น barber แล้วก็เป็น surgeons surgeons ตัวนี้ก็คือเป็นพวกศัลยแพทย์เนาะศัลยแพทย์ทำหน้าที่ผ่าตัดต่างๆ เพราะว่าเป็นอาชีพที่ทำไมลูกมีเงื่อนไขที่มันยาก เพราะว่าทำไมเราต้อง responsible เราต้องทำไมลูก responsible แปลว่ารับผิดชอบนะครับนักเรียนนะข้างหลังดูด้วยเนาะ responsible แปลว่ารับผิดชอบ อาชีพในช่างตัดผม barber กับ surgeon ศัลยแพทย์เนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องได้รับมีความรับผิดชอบเป็นอย่างมาก เพราะอะไรมีความรับผิดชอบในเรื่อง people's hair ในเรื่องของทำไมลูก ทรงผมของคน เพราะบางทีถ้าตัดทรงผมของคนผิดเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไหมตัดผมผิดทรงผิดชีวิตจากหน้าตาเราดูดีๆ ก็กลายเป็น หน้าตาแย่หน้าตาอุบาทว์ไปได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นอาชีพตัดผมเนี่ยมันก็เป็นอาชีพที่ว่าจะต้องมีความรับผิดชอบด้วย แล้วก็อาชีพศัลยแพทย์เนี่ย มันจะต้องมีความรับผิดชอบอย่างสูง เพราะว่าเวลาเราเจออะไรที่มัน serious serious illness illness ตัวนี้แปลว่าความเจ็บป่วย illness illness ตัวนี้แปลว่าความเจ็บป่วยเนาะ เวลาที่เราเจอความเจ็บป่วยที่มัน serious อย่างรุนแรงเนี่ยนะ ถ้าเรามี equipment equipment ตัวนี้แปลว่าอุปกรณ์นะลูก ถ้าเรามีอุปกรณ์ที่มันไม่เพียงพอเนี่ย กับการที่ทำการผ่าตัดที่จะช่วยเหลือเขาได้หรือไม่ได้เนี่ย มันเลยเป็นอาชีพในสมัยนั้นเนี่ย อาชีพที่มีแบบความเสี่ยงและความกดดันความซีเรียสอย่างมาก เพราะในปัจจุบันเรานี้เนี่ย อันเนี้ยเขาพูดถึงตั้งแต่ในยุคกลางตั้งแต่ในปีไหนเนี่ยแบบหลายร้อยปีหลายพันปีนะ ตั้งแต่ในช่วงปี 1,500 ตอนนี้ปีเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ปี 2,000 กว่าแล้วถูกไหมย้อนไปเมื่อ 500 ปีก่อนเนี่ย อาชีพในการผ่าตัดเนี่ย มันก็จะยากลำบากเพราะอุปกรณ์มันทำไมลูก อุปกรณ์มันไม่เพียงพอถูกไหมครับ ต่อมาก็ข้ามมาสู่ในยุคศตวรรษที่เท่าไหร่ 16th century ศตวรรษที่ 16 คำว่า century century คือ 100 ปีถูกไหม Century Movie Plaza ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเป็นห้าง Century นะลูก เป็นทำไมลูก Century คือ 100 ปี เพราะฉะนั้นถ้าเป็นบอกว่า 16th century คือเป็นปี 1600 ในปี ที่ในศตวรรษที่ 16 เนี่ย อาชีพสำหรับในโรงหนังเนี่ย เขาก็จะกำหนดเป็นอาชีพให้สำหรับผู้ชายเท่านั้น เนาะ only for men ต้องเป็นเฉพาะผู้ชายเท่านั้นถึงจะทำอาชีพในโรงหนังนี้ได้เนาะ และเขาก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเป็นในเรื่องของเชคสเปียร์จูเลียสซึ่งเป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆเนาะซึ่งแบบว่ามีหน้าที่แต่งหน้าอะไรแบบเนี้ยนะ ซึ่งมันทำไมลูก บางทีบางครั้งเนี่ยที่เขาไปทำอาชีพแต่งหน้าเนี่ย บางทีเนี่ยนะ ก็ไปทำแล้วก็ทำไมลูก บางทีก็ไปทำแล้วก็ no pay คือไม่ได้รับเงินหรือไม่ได้รับค่าใช้จ่าย แล้วก็อาชีพแต่งหน้าเนี่ย มันก็เป็นทำไมลูก poison อาชีพแต่งหน้าเนี่ยมันก็จะแบบว่า มันเรียกว่าเป็นแบบอาจจะได้รับสารพิษสารเคมีในการแต่งหน้าอะไรแบบนี้เนาะ แล้วพวกทำไมลูก women clothes women clothes เสื้อผ้าของผู้หญิงเนี่ย ในสมัยนั้นเนี่ยมันก็ทำไม uncomfortable uncomfortable คือทำไมลูก เสื้อผ้าในยุคผู้หญิงสมัยนั้นเนี่ยก็จะไม่สะดวกสบายเนาะ ไม่สะดวกสบาย ก็แปลว่าอะไร สมัยนั้นเนี่ยในยุคอังกฤษนะลูก เวลาเขาใส่กันนะเขาก็จะชอบใส่ชุดเสื้อผ้าที่เป็นพวกทำไมกระโปรงสุ่มไก่อะเคยเห็นพวกในหนังพวกในเรื่องแบบ เวลาเขาไปงานเต้นรำงานอะไรในเรื่องพวกแบบซินเดอเรลล่าพวกอะไรอย่างงี้การ์ตูนไหมเขาจะใส่กระโปรงไปสุ่มๆกระโปรงสุ่มไก่หรือแบบพวกเจ้าหญิงพวกอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะแบบใส่เสื้อแบบรัดๆอ่ะมันก็ทำให้มันไม่สะดวกสบาย ต่อมาในศตวรรษที่ 17 เนาะศตวรรษที่ 17 เขาก็พูดถึงอะไรพูดถึงเป็น painter เป็นนักแบบว่าเป็นจิตรกรที่ระบายสีอยู่ใน churches church church ตัวนี้ไว้ลูก church church ตัวนี้แปลว่า church church แปลว่าโบสถ์ถูกไหมพูดถึงอาชีพของคนที่วาดภาพระบายสีในโบสถ์นะลูกเนาะว่ามันแบบว่า มันทำไม ว่าอาชีพเนี้ยมันเป็นอาชีพที่มัน dangerous ที่เป็นอาชีพที่อันตรายแล้วก็เป็นอาชีพที่ไม่ได้รับความนิยมเนาะแล้วก็ไม่ได้รับความนิยมหรือว่าจ่ายเงินได้เป็นอย่างดี เพราะอะไร เพราะเป็นที่บอกว่าเป็นอาชีพที่เป็นอันตราย เพราะว่าเวลาเราไปวาดภาพหรือระบายสีเหมือนไปวาดภาพหรือระบายสีในผนังโบสถ์ผนังวัดอย่างเงี้ย มันก็ต้องปีนขึ้นไปสูงถูกไหมโบสถ์ที่ของอังกฤษเนี่ย cathedral เนี่ยมันจะสูงกว่าของโบสถ์ที่ไทยเราต้องปีนขึ้นไปข้างบนความเสี่ยงในอันตรายมีเยอะไหมถ้าเราลื่นเราหล่นลงมาแล้ว ไม่ใช่ว่าเราปีนขึ้นไปครั้งเดียวแล้วจบ กว่าจะปีนขึ้นไปแล้วเราจะวาดรูปวาดภาพระบายสีได้เนี่ยใช้เวลานานไหมใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นเป็นอาชีพที่มันจะต้องเสี่ยงอันตรายเนาะต่อมาในศตวรรษที่ 18 กับ 19 ในสมัยจอร์เจียนบริเตนแสดงว่าเนี้ยเขาพูดตั้งแต่สมัยไหนแล้ว เขาพูดมาหลายสมัยมากนะลูก ตั้งแต่สมัยแองโกลแซกซอนตั้งแต่ศตวรรษที่ตั้งแต่ปีพศที่ 400 จนตอนนี้มาถึงปีเท่าไหร่แล้ว ศตวรรษที่ 19 คือปี 1900 แล้ว เขาบอกว่า อาชีพอะไรลูก อาชีพ artist model อาชีพ artist model เนี่ย เป็นอาชีพที่ได้รับเงินที่มันแบบแย่แล้วก็น้อยที่สุด และเป็นอาชีพที่มันมีความเหนื่อยแล้วก็มีความน่าเบื่อเนาะ ต่อมา finally finally สุดท้ายนี่แล้ว ในเรื่องของศตวรรษมาจนถึงศตวรรษที่ 20 เนาะศตวรรษที่ 20 เนี่ย เขาก็ได้เปรียบเทียบว่างานอะไรที่มันแบบว่าแย่ที่สุดในศตวรรษที่ 20 เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นงานของ Office Worker เป็นงานของพนักงานออฟฟิศที่ว่าจะแย่ที่สุดในศตวรรษที่ 20 นะลูกนะ เพราะฉะนั้นในที่เนี้ยเขาก็เลยเปรียบเทียบว่าในเรื่องหัวข้อที่ว่าเป็น the worst job in history ก็หมายความว่าอะไรลูก อาชีพที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาก็ได้จำแนกออกมาใช่ไหมว่าในยุคไหนยุค 400 ถึงยุค 1,100 ยุค 1,300 ยุคแองโกลแซกซอน เขาก็ได้จำแนกออกมาว่าในแต่ละยุคในประวัติศาสตร์ history ของเราเนี่ย อาชีพที่มันแย่เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไป ตามในยุคแต่ละยุคแต่ละสมัยถูกไหมว่าแต่ละยุคเนี่ยอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะแย่แตกต่างกัน อ่ะอันนี้มาดูอ้อครูลืมอันนี้ไปครูสอนจนจบแล้ว อันนี้เป็น glossary glossary ตัวนี้เป็นคำศัพท์ถูกไหมลูกคำศัพท์ที่เราควรรู้คือคำว่า worst คำว่า worst แปลว่าอะไรลูก แปลว่าอะไร ไม่ใช่แย่ธรรมดา แย่ธรรมดาอาจจะเป็น bad ก็ได้ แต่คำว่า worst จะเป็นว่าแย่ แย่ที่สุด หรือคำว่าโคตรแย่ก็ได้เนาะเมื่อกี้ได้ยินเสียงเพื่อนตอบว่าคำว่าโคตรแย่เออก็คือแย่มากๆ โคตรแซบอะไรเงี้ยโคตรยำก็แบบยำมากๆอะแซบมากๆเนาะโคตรยำห้วยขวางอ่ะต่อไปคำว่า unpaid unpaid แปลว่า ไม่จ่ายเงินก็คือไม่ได้รับ ค่าตอบแทน จะมีบางอาชีพเห็นไหมว่าที่ทำแล้วที่เราทำแล้วก็ไม่ได้รับค่าตอบแทนที่พอสมน้ำสมเนื้อ อาชีพบางอาชีพก็เป็นอาชีพที่เสี่ยงอันตรายถูกไหมลูก ข้างหลังข้างหลัง ดูด้วยจดด้วยนะ ต่อไปเป็น poisonous poisonous แปลว่าเป็น พิษ เพราะมาจากคำว่า poison poison แปลว่าเป็นพิษนะลูกเนาะ หลังจากที่เราได้ฟังเสียงไปแล้ว ได้อ่านไปแล้ว อันเนี้ยครูมาอธิบายขยายความให้นักเรียนตีความรู้อีกทีหนึ่ง แต่สมมุติว่า ถ้าเป็นในข้อสอบ ถ้านักเรียนสอบจริง ๆ นักเรียนจะต้องอ่านบทความนี้ข้อความนี้ให้เข้าใจแล้วสามารถทำข้อสอบแล้วตอบให้ได้ด้วยตัวของนักเรียนเอง นะ ทีนี้หลังจากอ่านเสร็จเรามาดูตอบคำถามใกล้จะจบแล้ว เราต้องตอบคำถามให้ได้ว่าเป็นอย่างไร Number six comprehension read again and choose the correct choice ครูให้เวลานักเรียนทำสัก1นาทีเนาะนักเรียนลองดูลองกาสิว่าจากที่เราได้เรียนได้สอนได้ฟังมาเนี่ย เรารู้เรื่องไหมรู้เรื่องในเนื้อเรื่องนี้แค่ไหน เวลาที่เราเรียนการอ่านหรืออะไรแบบนี้เราจะต้องมาทำแบบทดสอบ เพื่อทดสอบความเข้าใจว่า comprehension มันว่าเราเข้าใจเนื้อหานี้ได้แค่ไหน ในนี้เนี่ยจะให้มาเป็นแบบฝึกที่แบบ ง่ายๆไม่ยากเนาะมีแค่3 choice 3 ตัวเลือกนะลูกนะอ่ะนักเรียนลองทำดูว่าจากที่มันมีทั้งหมดกี่ข้อ มีทั้งหมด 4 ข้อ ทำออกมาแล้วมัน เป็นอะไร ตอบอะไรบ้าง เช่นข้อที่ 1เขาบอกว่า What was work in the mine often like? งานในเหมืองเนี่ยส่วนมากจะเป็นประมาณไหนในเนื้อเรื่องนี้ เขาก็ตอบว่าเป็น unpaid งานในเหมืองเนี่ยมันไม่ใช่งานที่ เป็นงานที่ easy ไหมไม่ใช่งานที่ easy เป็นงานที่ difficult ถูกไหมเป็นงานที่ interesting ไหมน่าสนใจไหมไม่เขาบอกว่างานในเหมืองเนี่ยเป็นงานที่ boring น่าเบื่อถูกไหม เออเราตอบว่าเป็น unpaid เนาะเป็นงานที่ไม่ได้รับค่าตอบแทน อ่ะใกล้จะจบแล้วเนาะแป๊บหนึ่ง อ่ะ เนาะลองมาดูเนาะจะได้เป็นการเสียเวลา ข้อที่1เขาบอกว่าทำไมลูก What type of job อะไรลูก What type of job was very difficult in the Middle Age? อาชีพอันไหนที่มันยากที่สุดในช่วง Middle Age ต้องเป็นอาชีพอะไร Barber Surgeon หรือ Barber Surgeons ต้องตอบข้อ อะไรลูก ต้องตอบข้อ C barber โอ้โห ใหญ่มากเลย โอ้ตาย very big ต้องตอบเป็น barber surgeons นะลูกนะ ต่อไป number two what was dangerous for Shakespeare boy actor there จุดๆต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรลูก ที่เกี่ยวกับ Shakespeare boy actor นักแสดงผู้ชายของเชคสเปียร์ เป็นเรื่องmake up เพราะเขาบอกว่าตอนนั้นเวลาเรา make up เราทำไม make up เป็นอาชีพที่ว่า ได้เงินไม่ดีถูกไหม แล้วก็เป็นอันตรายเพราะว่าเวลาเราทาหน้าแต่งหน้ามันจะเกิดอะไร poison มันจะเป็นพิษถูกไหมลูก ต่อมาในข้อที่3 When was life as an artist model very hard? เมื่อไหร่ที่มันเป็นโมเดล artist ที่มันแบบว่ายากที่สุดต้องอยู่ในยุคสมัยไหน เออ Georgian Britain คือในยุคศตวรรษที่ 1800 ถึง 1900 นั่นเอง ต่อไป number four, where was one of Charles Dickens' early job? อาชีพที่แบบว่าชาลส์ดิกเกนทำในตอนแรกคือต้องทำอยู่ใน เป็นอาชีพอะไร เออ in an office เป็น office worker นะลูกเนาะ เนาะสำหรับวันนี้นะครับนักเรียนเราก็จะเรียนจบพอแค่นี้เนาะนักเรียนก็เก็บของรอให้เรียบร้อย วันนี้เราเรียนจบในเรื่องของ The Worst Job in History นักเรียนอย่าลืมนะครับว่าในทั้งนักเรียนเลขที่คู่และเลขที่คี่อย่าลืมงานที่ครูสั่งเนาะว่ายังไงทำงานได้ครบส่งให้ครบอย่าลืม Final Project.